สำบายดีพี่น้อง พ้อกันอีกแล้วครับ คือเก่าเหมือนเดิมครับ สำหรับคลิปนี้ หยุดไปบอกทีมงานรถบัสครับ ย้ายใหม่ ย้ายจากถนนครับ เพราะรถเส้นนี้มันถนนใช้งานครับ ก็เลยว่าให้รถบัสไปจอดอยู่ที่ ไปเรียงระดับ เอามุมใดก็ได้ หน้าเวทีบอกว่าอยู่เสาไฟฟ้าต้นที่ 2 ว่าซั่น น่าจะเป็นต้นนี้วะ สังกะสีเก่าบ่ลูก ถอยมา ถอยขึ้นมา นี่หน้าเวทีอยู่เสาไฟนี่ว่าซั่น เออ นี่ เสาจากเฮียนนั่น ต้นนี้บ่ พุ่น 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 นับจากเฮียนหลังพุ่นมา น่าจะต้นนี้ติ เออ เอานี่ก็ได้ลูก ฟอให้มันฮอด ฟอจดให้มันฮอดสังกะสีอย่างนั้น เอากาเอา
ฮอดอยู่
ฮะ
ฮอดอยู่
บ่ซั่นก็ถอย นี่แล้วว่า บ่ซั่นก็มันอยู่แนวนี้ว่าซั่น แนว แม่นบ่ต้นที่สองติ นั่นน่ะ นับจากเฮียนน้อยนั่นมา เออ นี่ บัดนี้ตัวนี้ขึ้นไปหลายบ่ พี่เบิ้มไปใส่ ป๋าเบิ้ม ป๋าเบิ้ม ไปขับออกให้เราแหน่ซั่นไป ผู้ใดอยู่หั่น เราบ่อยู่พุ่น เรานั่งอยู่พุ่น เอาถังน้ำออก เหลือเท่าไหร่ เดี๋ยวเรามาถอยเอาก็ได้ เดี๋ยวเดินมา เดินหน้าออกมาพี่ลูก นี่ซองหน้าออกมา เดินหน้ามาพี่ก็ได้ บ่ซั่นถอยไป ถอยไปแล้วเดี๋ยวพ่อสิบอก ถอยตรงๆ ถอยตรงๆ ตรงอย่างเดียว ตรงอย่างเดียว ถอยไป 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 ถอยไปอีก ถอยไป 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 มาเดินหน้ามานี่ บ่ได้เดินหน้ามาพี่ จังให้เรามาหยับเอา มา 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 ตรงมาก่อน ตรงมาก่อน จังให้เราเก็บเอา เออ มา มา ตรงมาเลย เที่ยงบ่นี่ เอาพอก่อนซั่นน่ะ พอก่อน เพราะว่ามัน งานทุกมื้อมันสังกะสีแตกว่าซั่น ของใจเกินร้อยนี่แปะสิได้รื้อสังกะสี ของใจเกินร้อยแปะสิรื้อสังกะสี พะนะ ต้องถอยออกมาให้ลาวแน่ว่าซั่นแล้วว่า
คนหลายบ่
หลาย งานฟรีเนาะ เออ พี่น้องกับผู้ใดก็ว่าเต็งมื้อนี้เด้อว่าคนสิหลาย
นี่แหละ
บ่ต้องเบรกหันใจเด้อพะนะ นายกสั่ง เออ จวดอย่างเดียวเลยว่าซั่น แจ้ง มื้อนั้นเล่นไส บุรีรัมย์อำเภอใดฮะ คูเมือง
21 หยุด
ฮะ 21 หยุด 22 ไปห้วยเพิง ห้วยเพิง
21 เฮาไปพัก 22 อ่ะเหรอ ไปพัก
หน้างานพุ้นแหล้ว ห้วยเพิง
เนาะ พักหน้างาน
กาฬสินธุ์ เออ
นี่มื้ออื่นนี่แหละก็ไปพักแล้วเลยเนาะ ที่เช้ามื้ออื่นเนาะ
มื้ออื่นเช้า มื้ออื่น
20 อยู่ไส 20 บุรีรัมย์
มื้ออื่นมีงานแม่นติ
อื่นมีงาน
เออ มื้อฮื้อจังบ่มี
มื้อฮื้อบ่มี เพราะว่าเฮาวันที่ 10 เฮาก็ยังเช้าเฮาก็ไปเลยเนาะ
เออ
ตื่นมาพักแรมพุ่นแหละเนาะ เว้ย อย่าเข้าลงมาเข้าต้นมาเลย
ถอนตัว เบิ่งแต่ว่าเบิ่งก่อนว่ามันเล่นอยู่ไส ว่าท่านเบิ่งฮอดคิวงานนี่
กาฬสินธุ์บ่ กาฬสินธุ์บ่ เนาะ
กาฬสินธุ์นั่นล่ะ มื้อก่อนเฮาเดินทางไปอันมาบยางพร
เห็นที่กาฬสินธุ์ เออ วันที่ 20
เชื่อบ่ กากตากปีกออกได้บ่นี่ แล้วทางพุ่นนั่น นั่นแหละบ่เป็นตะกวนทางพุ่นเบิ่งอันนั้นไป เบิ่งทางเลี้ยวของเราไป แล้วออกอ่ะ เออ ออกวนมาพี้ล่ะ แม่น มันออกทางนี้บ่ได้หรอกเด้ ต้องไปเคลียร์ทางเข้าทางออกก่อน เอา มานี่ ได้แล้ว ไป ย่างตัวใส่ละ แต่เก่าพี่เฉลียวตัว 100 เมตรอ่ะ
ถอย ถอย ถอย
พาดสัวสิเฮ็ด สัวสิเฮ็ดแล้วแล้วนี่มันสิหมดเงินหน่อยหมื่นล้านบ่เนี่ย
โอ้ หลายแล้วเนาะ
แม่นหมดปานนั้นนี่
เออ
เขตรับผิดชอบ
บ่
ตำบลศิลา
โอ้ บ่
เฮ็ดนี่เราเฮ็ดแหล่งท่องเที่ยวนี่แหละเนาะ แม่นหมดละป่านั่น พูดอะ ยาวไปฮอด ฮะ
มันอยู่ประมาณ เอาจอดไว้นี่เลย เอาจอดไว้นี่ เดินหน้ามาอีกหน่อยนึง
อีหยัง
เอาถอย เอาไอ้ตีนเป็ดลง แอบลง เอาไว้นี่แหละ ขาลง เอาไปถอย
เนี่ย ตัวใหม่จ้ะ
คนว่ามันเปลี่ยนมัน
ไปตั้งไปเจ้า
คันใดเดี๋ยวนี้ คันนี้กินน้ำมัน แต่ว่ามันกินก็มุยดี แต่พัดซื้อมาเด้ เขาว่าหนึ่งในล้าน ถืกหนึ่งในล้าน หมายว่ามันถืกรางวัลเด้ ถืกรถ เติมน้ำมันใส่กันนี่ คันนี้เปียงกว่าหมู่
กินน้ำมันแล้วกัน
จนว่าตั้งแต่มื้อซื้อมามื้อแรกว่าให้ไปเช็คศูนย์เช็คปั๊มดิ ใช่ไหมวะ
เดี๋ยวไปวัน
เออ
ที่ว่าแล่นคู่ก็พอแม่นบ่
แม่น
นี่พอศูนย์มาว่ามันก่อนกับเช็คเอาความจับมันก็ว่าบ่มี บ่ผิดปกติ
คันเนี่ย เนี่ย
ว่าน
แล้วมันคือกินน้ำมันก็เขาจับอยู่บ่ จับเบิ่งอยู่บ่
เราเอาไปเขาศูนย์แล้วให้เขาเอาความจับเบิ่งนะ
เออ มันเป็นหยังวะติ
มันนี่บ่ผิดปกติหยังนะ มันก็จ่ายปกตินะ
นี่คันว่าจ่ายปกติมันคือบกกว่าหมู่ซั่นน่ะ คันของหมู่เฮายังเต็มถังอยู่คือเก่าเนาะ คันหมู่นี่ยังแล่นก็แล่นคือกันแหม
คันว่าหนักมันบ่หนักเลย
ว้าย หนักยังคันนี้ตัวเบากว่าหมู่แหม
11 หนักเนาะ เช็คก่อนเนาะ
รถกินน้ำมันพี่น้อง ผู้ใดฮู้จักสาเหตุนะ เมื่อวานไปจับคอมมันก็ว่าปกติ ระบบอัดฉีดสูบฉีดปกติ
ไล่น้ำมัน
เออ มันเหยียบจวดจาดกว่าเก่าว่าซั่นน่ะ มันก็บ่เกินกัน รถก็แล่นนำก้นกันอยู่ไง เอาคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ซะก่อนพี่น้อง เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้สบายดีพี่น้อง